ย้อนกลับไปเมื่อ สาม ปีก่อน เทปนี้ถูกถ่ายขึ้นมา ผมเองก็ไม่แน่ใจแล้วว่าการเดินทางในครั้งนั้น พวกผมออกเดินทางไปทำไม ผมนึกคำพูดสวยๆณช่วงเวลานั้นไม่ออกจริงๆ แต่การเดินทางณช่วงเวลานั้นที่ผมจำได้ เราออกเดินทางจากจังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่เที่ยงคืน ออกเดินทางกันแบบปุบปับมากๆ และทริปนี้คือทริปอุบล
นี่เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่อำเภอโพไซ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดเช้าอำเภอโพไซครับ
นี่ขนาดแค่เริ่มทริปก็ผิดแผนกันแล้ว เพราะเราหาตลาดไม่เจอ เราก็เลยตัดสินใจเดินทางมุ่งหน้าไปที่หาดสลึง จุดขึ้นเรือชมแม่น้ำโขง
ต้องถามคน
เราเดินทางมาถึงที่แม่น้ำโขงแล้ว
แต่ด้วยความหิวและความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง เราจึงต้องหาอะไรรองท้องกันก่อนในช่วงเวลาเช้า เราได้ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เปิดในช่วงเช้าพอดี พอให้เราได้รองท้องก่อนออกเดินทางชมแม่น้ำโขง
เออเรือจอดสามที่นะ แต่เรือจะพาไปหลายจุด ดูจุดแคบผาวัดใจแก่งสองคอนเรือจอดสามพันโบก
ยังไม่ทันออกไปไหนนะฮะ <laughs> เรือติดดอนทรายแล้ว
เราได้ไกด์ตัวน้อยมาพาเราชมแม่น้ำโขง เห็นวิถีชีวิตในยามเช้าของชาวประมงท้องถิ่น ก่อนที่เราจะขึ้นฝั่งมาแวะชมศิลปะจากธรรมชาติ
นี่คือหินเต่าครับผม
อ๋อเห็นต่อ
นี่จะเป็นหัว เป็นคอ เป็นกระดองครับผม
หัว หัวตัวขา
โบกและหินที่ถูกกัดเซาะมาเป็นเวลาหลายปี จนเกิดเป็นรูปทรงต่างๆตามจินตนาการ ที่พาให้เราต่างต้องคิดและจินตนาการตามรูปทรงต่างๆ ของหลุมโบกและหินเหล่านี้
อีกโบกหนึ่งนะฮะชื่อ
นางเงือกครับ
โบกนางเงือกนะครับ
ครับ
นี่ไงหาง
ที่เป็นหางก็จะเป็นหางหนึ่ง
อ๋อเป็น มองกล้องก่อนนะ
สอง
อีกทั้งไกด์สองคนยังทำหน้าที่เป็นช่างภาพให้กับพวกเรา
แบบไม่มองกล้อง
นี่
เรากำลังจะไปที่ลานหินสีกันนะครับผม นี่มันอยู่กลางทะเลทรายที่ไร้ผู้คน
ร้อนระอุ
เราค่อนข้างที่จะหิวน้ำแล้ว
โอ้ย เหนื่อยในอูด
นี่คือหินสีใช่ไหมครับ
จากนั้นเราออกเดินทางอีกครั้งแบบรวดเร็ว แบบเสมือนว่าฟุตเทจไม่พอที่ให้ตัดต่อ ก็เลยมุ่งหน้าเดินทางต่อไปที่ผาชนะได
ให้ น้องแบงค์นะครับ ดูหลักกิโล ตอนขึ้นผาชนะได
เป็นยังไงพี่หลักกิโล
มันจะมีป้ายบอกระยะทาง ซึ่ง พอเราดูแล้วเราจะรู้สึกท้อ <laughs> เมื่อไหร่มันจะถึง
ในช่วงเวลานั้นถนนหนทางในการขึ้นผาชนะไดยังไม่ได้สร้างให้ขึ้นได้สะดวกสบาย
นี่มันโอ้ย
การเดินทางจึงจำเป็นต้องใช้รถออฟโรด สภาพทางเข้าและระยะทางต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากในการเดินทาง
จากนี้ เก้ากิโล
เก้าโล
หัวเหวี่ยงหมดแล้ว
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงลานกลางเต็นท์เรียบร้อยนะฮะ บนผาชนะได เป็นไงบ้างครับโชกุนเดินทางเหนื่อยไหมครับ
สบายครับ หลับตลอดเลยฮะ
แล้วพี่อุ้ยล่ะครับ
หลับตลอดเหมือนกันครับ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวพี่คนขับ
เดี๋ยวเราทำร่มก่อน
ใช้ได้ไหม
ไม่ได้ ดีแท็กไม่ได้
ซิมหนึ่ง เอ เอส มีสามเม็ด True เป็น H บวกครับ
หลังจากกางเต็นท์เสร็จ เราเริ่มลงมือในการทำอาหารเย็น จากเชฟผู้มากประสบการณ์ในการทำต้มจืดลูกชิ้น และผู้ช่วยเชฟที่เลือกหมูมาจากตู้แช่ของร้านสะดวกซื้อ ให้เชฟมาหมักพร้อมที่จะขึ้นเตาย่าง
ปึ๊บปึ๊บหยิบเลย หยิบเลย หยิบเลย
จากการเดินทางปุบปับของวันนั้น ผมได้คำตอบของทริปนี้แล้วว่า พวกผมออกเดินทางตามหาอะไรกัน พวกผมก็แค่ออกเดินทางหาที่กินหมูกระทะใหม่เท่านั้นแหละครับ แล้วพบกันใหม่ในทริปต่อไป สวัสดีครับ
นะฮะเดี๋ยวเราขอตัวกินกันก่อนนะครับผม